เอาละ เอฟ ซี เสือตัวเดียว อยู่ทับเดียวกันไม่ได้ แต่นกสองตัวดูสิจะทำยังไงกันนะพี่นะ เอ้ยเขากินข้าวหนูแล้วนะเอ้ยอยากกินข้าวแล้วสิอย่าสิเออดูสิเขาจะทำยังไงกัน เอฟ ซี เออเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย ชีวิตนี้เอ้ยอย่าแน่อย่าทำน้องเด้คอยก็เสียวเสียว เอฟ ซี เอ้ยดูสิจะทำไงกันอย่านะยอมแพ้แล้วนะหนูยอมแพ้แล้วนะมาดีกันหน่อยนะหนูขอเล่นในกรงด้วยนะ เฮ้ยขอเล่นหน่อยนะ เอาเลยขอเล่นด้วยคนสิ อ่าลองจะจับให้อยู่ด้วยกันให้ เอฟ ซี จะเป็นไงเอ้ยไปจับขาเขาเดี๋ยวเนี่ย ไปจับขาเออจูบปากเขาเออจูบปากเขาไปลูกจูบปากเขาไปเออจุ๊บจุ๊บบอกเลยเดี๋ยวบอกโอ้ยประตูลมมาเว้ยเออระแวงเหลือเกินเอา เออ นั่นแหละได้มีเพื่อนไง เออเจ้าคือนกคือกัน นะพี่นาวก็คือนกอืมนะ ไปสิไปสิ เอ้ย เอาละดูสิจะทำยังไง เอฟ ซี เอ้ยนะ เขาไม่เคยอยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กนะเราจะพยายามจะให้เขาอยู่ด้วยกัน เขาได้มีเพื่อนเออไปเล่นกับน้องไปไอ้น้องก็กลัวนะน้องก็ย่านนะน้องก็ย่าน มาหาแม่มาเร็ว ไปไหนดูสิลองปิดกรงดูสิไปไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปหาน้องไป เอ้ยไปจะไปเอาของเขา เออ เขาไม่พอใจเอาเด้ เอาเอาเราทำไงเอาทำไง เอาไงดีเราเอาไงดีเออเอาไงดีเรา เอาไงดีเอาไงดี เอ้ยเออขอจุ๊บหน่อยสิเออขอทักทายหน่อย เฮ้ยทำไมเขาตัวใหญ่กว่าเราวะแม่เอ้ยแม่เอาอะไรมาเลี้ยงอีกตัวเนี้ยนะ นะ เมื่อก่อนแม่มีกอกตัวเดียวนะ ดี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 ไม่ทะเลาะกันนะลูกนะ ต้อง เนี่ยพี่นัทลองปิดกรงนะ เออนี่ก็ไม่ยอมนะไม่ยอมเข้ากรงเขา ไอ้ต่างคนต่างย่านอ่า อ่าต่างคนต่างย่านนะคะแม่มา เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เรื่องน้องเล่นด้วยเนี่ย นี่นะ อันนั้นก็เป็นนักสำรวจนะ อืม แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเข้ากรงมันมั่งนะลูกนะเออคุยกันดีๆดีๆนะดูดีๆนะลูกนะเออดีๆนะเออ เออเอ๊ะวันนี้พี่กอกอารมณ์ดีปกตินะ เอฟ ซี เข้ากรงพี่กอกเนี่ยพี่กอกก็จะตี เออ พี่กอกได้มีเพื่อนไงเออเออ เออได้มีเพื่อนไงเอ้ยนี่ก็ยอมเขานะเนี่ย เอฟ ซี เออเออเราก็ได้มีเพื่อนนะฮะ ได้มีเพื่อนกันเออเป็นเพื่อนกันนะหาแม่มา เออเร็ว อืมอืมดูสิปิดประตูสิ เอฟ ซี ปิดประตูไปที่เขาจะทำยังไงกันเดี๋ยวอยู่กันสองคนนี่อ่ะ ปิดประตูปิดประตูเอาแม่ปิดประตูสิลองดูสิอยู่ด้วยกันได้ไหม ดูสิ อ่ะแม่ลองปิดประตูสิเอาดูสิดูสิจะทำไงกัน เออได้มีเพื่อนไง จะนอนคนเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหม เออเนี่ยแหละเออเออเอ้ยจูบปากกันแล้ว เอฟ ซี เฮ้ยเขารักกันแล้ว <coughs> อืม อ่าอืมไปแล้วพี่กอกไปแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่กอกไปแล้วปีนกรงไปแล้วอืม อืม แล้วจับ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 หางน้องเด้ออย่าจับหางน้องเด้อ นี่แหละ จะทำหัวฟูฟูนี่คือการหัวกงนะโยกโยกโยกอ้าวโยกโยกโยกกอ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 กครับนี่กอกแม่จะโยกให้ดู โยกโยกนี่กอกชอบโยก โยกโยกโยก อืมรัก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 ไปแล้วขังหน้าไว้คนเดียวจุ๊บจุ๊บ เออจุ๊บจุ๊บอืมโอเคโอเค โอเค ไปเล่นเออพาน้องไปเล่นไปเฮ้ยอย่านะเว้ยหัวฟูแล้วนะเว้ยอย่านะเอ้ย อย่านะอย่านะอย่ามายุ่งกับเรานะอย่ามายุ่งกับเรานะเฮ้ยเราตัวใหญ่กว่านายนะเฮ้ย นายขโมยของกินเราไม่ได้นะเนี่ย นั่นไปขโมยของกินเขาอีก เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน เออ นี่อะไร เอฟ ซี ความสุขนะของพี่นัทนะ เอฟ ซี นั่งดูนกทะเลาะกัน <laughs> ดูที่นางสองคนจะทำยังไงเอออันนี้นะพี่กอกกับพี่นาวนะ เอฟ ซี นี่เอ้ยเอาดีกันนะดีดีกันสิเรามาจุ๊บจุ๊บกันหน่อยสิ นายนี่ไม่จุ๊บกับเราเลยนะเราเป็นสาวเด้แล้วนางปิดประตูทำไมเออเออไปจุ๊บกับเขาดีดีเออโอเค คุยกันดีดีคุยกันดีดีเอ้ยไปปะไปดูสิเอ้ยอย่าทะเลาะกันสิไม่เอ้ย เออเอาสิเอาสิเอาดีดี เอาดีดีเอ้ยเอาดีดีเนอะเออ เอาดีดีเนอะอยากกันเลย ไปเข้าที่ตัวเองได้หรือยัง อ่ะแม่จะไปขายของแล้วเร็วๆ เอ้ยกลับที่ตัวเองได้แล้วแม่ทีไปขายของแล้ว เฮ้ยโยกโยกพี่กอก พี่กอกแวบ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 พี่กอกจะโยกต้องให้พ่อทำ ถ้าพ่อทำแล้วพี่กอกจะโยก เอฟ ซี อืม พี่กอกชอบโยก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 นะ คนที่จะทำให้พี่กอกโยกได้คนเดียวก็คือไทยอุดร เฮ้ยอย่าไปขอแตะอ่างเขาหน่อยประตูก็หนีผัวเนี่ยประตูนี่เฮ้ย เฮ้ย กอก โยกโยกอ่ะ อ่ะซ้ายซ้ายอ่ะพี่กอกดูแม่นี่ เฮ้ย ไปยังกลับบ้านเรามา กลับบ้านเราเร็วให้พี่กอกนอนมาเร็วเร็ว เดี๋ยวพี่นาวเร็วเร็วเออขึ้นมา ขึ้นมาไปแล้วหนีพี่กอกแล้วโอเค โอเคโอเคไปแล้ว bye bye พี่กอก bye bye เออ พี่กอกจะไม่ชอบออกมาข้างนอกนะ เอฟ ซี มันไปแล้วมันไปแล้วโอเค ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับแม่ไปขายของก่อนนะ โอเคโอเค เอาความน่ารักเออโยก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 เออโยกโยกเออไหนนะพี่กอกจะโยก เอฟ ซี โยกโยกโยกก่อนลูกโยกโยกอะโยกโยกต้องให้พ่อมาทำโยกโยก นางจะโยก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 อะโยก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 ก็ยัง โยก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  เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไปแล้ว bye bye บอก เอฟ ซี bye bye พี่นาวพี่กอกโยกโยกก่อนแล้วโยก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 ไอตัวนี้มันมึนนะ เอฟ ซี พี่นาวอ่ะโยกโยกตามพี่นาวดิอ่ะโยกโยกโยกอ่ะโยกโยกโยกอ่ะโยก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 อ่ะโยกเฮ้ย มันเขี้ยวเทพวกเจ้าเนี่ยเหรอ อ่ะโยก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 ตามพี่นะโยกโยกโยกโคก่อนเรียกโคก่อนโคครับ สวัสดี เอฟ ซี จะพยายามบอก สอนเขานะ เอฟ ซี ว่าสวัสดี เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ไปไป bye bye แม่ไปขายของก่อนนะโอเค เอาความน่ารักของเด็กๆมาฝากนะ เอฟ ซี โอเค bye bye